จังหวะนี้คุณอยู่กับผมโซโลฮอนเฮดนะครับผมมาดูทีมที่ผมใช้ลงดันไฟ B สิบ ก็จะเป็นลักษณะนี้เนาะเดี๋ยวเราไปดูข้างในแล้วกันนะครับ ส่วนทีมแบบจบไวๆแล้วก็ทีมแบบสายฟรีไม่มีโปโปแสงเนี่ยเดี๋ยวเรามาว่ากันต่อ ผมจะใช้เป็นกระบอกน้ำนะครับลดเกาะแล้วก็ให้ด็อกเตอร์ไฟเนี่ยสาดไปนะครับส่วนหมอผีน้ำเอาไว้พวกลดเกจลด speed บอสแค่นั้นแล้วก็เสริม damage นิดหน่อย หน้าที่จะคล้ายๆกับโปโปไฟนะครับส่วน damage หลักอีกตัวก็จะเป็นโปโปแสงไว้ฆ่าบอสนะครับทีมนี้จะไม่ไวมากแต่ว่าก็จะ ค่อนข้างชัวร์นะจริงๆเรียกว่าชัวร์เลยผมยังไม่เห็นมันพลาดเลยนะครับผมแล้วก็ได้ค่า luck ค่อนข้างเยอะอันนี้ลดเกจไปนะครับ อืมแล้วก็ทำ damage ลดเกจหลักๆ คือต้องเน้นการลดเกจนะครับแล้วก็ตัวติดตามเลือดอะไรทำนองนี้นะครับแล้วก็ใช้หมอผีน้ำเนี่ยช่วยลดเกจไป นะฮะ ก็จะประมาณนี้นะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสัก กี่วิ สี่สิบถึงสี่สิบห้า วินะแถวๆนี้ ทีนี้มาดู stat แต่ละตัวนะ ผมจะใช้หมอผีน้ำเป็น lead crit rate ทำให้ตัวอื่นเนี่ยไม่ต้องทำ crit rate มากก็ได้นะครับ stat ข้างในจะเป็นประมาณนี้นะใส่เซตเดดานให้เพื่อนแรงๆนะครับ ให้ด็อกเตอร์ไฟแรงให้โปโปแสงแรงอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น rune แบบดิบๆนะ ไม่ได้ทำอะไรมากมาย ครับเดี๋ยวมีเปลี่ยน crit rate นิดหน่อยก็คือทำ crit rate แปดสิบห้า นะครับ แล้วก็เน้นค่า luck ค่าแม่นนะครับ speed จริงๆเรียงให้ออกให้ออกตัวสุดท้ายได้จะยิ่งดีจะเร็วกว่านะครับ แต่ผมลองแต่งแล้วไม่ได้นะครับผม Attack ไม่มีก็ได้นะ ส่วนมากตัวตีตามเลือดอะไรเงี้ยครับจะเน้นไปที่ crit damage มากกว่า ส่วน เอ ไอ เนี่ยจะจะใช้เป็นท่า สอง ก่อนนะครับผมแล้วก็ค่อยตามด้วยท่า สาม ลดเกจนะครับเดี๋ยวจะตั้งเป็นลดเกจบอสไว้นี่ส่วนตัวนี้นะกระบอกน้ำเนี่ยจริงๆก็เน้นค่า speed ออกตัวแรกนะครับ แล้วก็แม่นเพิ่ม luck เยอะๆเนาะของก็เป็นแดดานเหมือนกันนะเน้น speed ให้ออกก่อน ประมาณนี้นะครับส่วน เอ ไอ ก็เน้นให้ออก skill สองนั่นแหละ ต่อไปเป็นด็อกเตอร์ไฟนะครับผมก็จะไม่ค่อยแรงมากนะครับ แต่ก็ crit rate เนี่ยรวมกับ lead แล้วก็ร้อยพอดี ให้ออกตัวที่ สอง เพื่อเคลียร์ไวๆนะฮะ แล้วก็จะเน้นค่า luck อะไรพวกนี้ด้วยนะ จริงๆ อันนี้เป็น stat ฟาร์มนะผมก็ save ของไว้นะเออเนี่ย ผมก็ save ของไว้นะครับ เวลาฟาร์มก็ค่อยมาสลับ เวลาไป arena ก็ค่อยเปลี่ยน นะครับผมอะไรทำนองนี้ ส่วน เอ ไอ ก็ไม่ได้ตั้งอะไรนะครับ ให้ออกท่า สาม ก่อน ต่อมาเป็นโปโปไฟนะโปโปไฟนี้อาจดูกันเออก็จะเน้นให้ลดเกจตอนที่บอสมันมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะก็จะเน้นท่า สาม สองนี่แหละอืมส่วน stat จริงๆก็ควรจะ crit rate ร้อยนะ แต่ก็อันนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับ เหมือนกันนะครับ ก็เรียง speed ให้ออกตัวที่ประมาณตัวที่สี่แถวๆนี้ crit rate ร้อยมีแม่นนะ แล้วก็มี crit dam นะครับ มีค่า luck ด้วย ทั้งสองใส่ luck ทุกตัวเลยนะครับผม ขนาดใส่ luck ทุกตัวยังไม่ถึง สามร้อยเลยนะ เออตีลง luck น้อยจัด ส่วนโปโปแสงนะครับ ก็ทำ crit rate ร้อยรวม lead แล้วนะนะครับ ก็จะเน้นแรงๆไปเลยตัวนี้ไม่ต้องทำอะไรมาก เน้นแรงอย่างเดียว อืม Stat ก็จะเน้นพวก crit rate ร้อย crit dam นะครับ แล้วก็ luck กับโจมตีนะครับผม เอ ไอ ก็ไม่ได้ตั้งอะไรนะ เอาออกท่า สาม ก่อน คราวนี้มาดูทีมแบบจบไวๆนะครับ จริงๆผมเคยลองทำทีมแบบคนที่ สอง นี่แหละนะครับ ตัวเหมือนกันเป๊ะเลยแค่ใส่โปโปแสงเข้ามาเพิ่ม ผมลองแล้วมันก็จบไวแหละ แต่ว่ามันจะไม่ค่อยชัวร์นะ เออผมทำไม่ค่อยเสถียรด้วยนะครับ ไม่ชัวร์แล้วก็ได้ค่า luck ค่อนข้างน้อยนะ ผมเลยไม่ค่อยไปโฟกัสเรื่องการจบไวเท่าไหร่นะครับผม เออก็อาจจะมาลองลอกประมาณนี้ก็ได้เนาะนะครับ อืม stat เป็นประมาณนี้ลองมาดู replay เขาก็ได้นะ แล้วก็ลองลองเทียบเทียบ stat ดูนะครับ ผมจะเน้นค่า luck มากกว่าเราอยากได้ rune มากกว่าไม่ได้อยากจะแอคจบไวเออทีมจะคล้ายๆกันแล้วก็ใช้สองโปโปใครที่ไม่มีตัว K-Wave แบบตัวนี้ค่อนข้างดีมากนะนะครับวิธาตุน้ำเนี่ยค่อนข้างแรงเลยนะครับทำ crit rate แปดสิบห้า พอแล้วนะครับผมเพราะว่าท่าสองอะไรมันแรงมากใส่ stat ประมาณนี้ก็ได้นะของเขานะครับแล้วก็มี lead speed ด้วยนะครับในดันเออเอามาเคลียร์ wave จริงๆ เป็นตัวพาฟาร์มได้ดีด้วยเหมือนกัน ส่วนกระบอกน้ำนี่น่าจะมีกันทุกคนเนาะเออก็ทำออกตัวแรกเพื่อเปิดเกาะก่อนแค่นั้นแหละนะครับผม อืมก็ควรจะ skill สองเต็มด้วยนะฮะ อืมที่เหลือก็จะเป็นพวกตัว damage เราตามอีกทีหนึ่งส่วนทีมสายฟรีแล้วก็ค่า luck เยอะๆนะเนี่ยมีหลายทีมเลยที่ไม่ใช้โปโปแสงนะครับผมผมว่าทีมลักษณะประมาณนี้ที่ใช้ธนูไฟอ่ะค่อนข้างดีนะมันจะช่วยในเรื่องของตีแรงด้วย buff cri ลดเกรดบอสอะไรพวกนี้ครับผมซึ่งมันไปใช้ในดันลมได้ ตัวนี้สามารถปั้นมาคุ้มๆได้เลยอืมอาจจะไม่ได้เร็วอะไรมากนะแต่ก็จะค่อนข้างฟาร์มได้ค่อนข้างชัวร์เหมือนกันนะฮะผมลองลอง test ดู replay หลายๆคนแล้ว หลักๆ คือเราจะเน้นการเข้า turn ไวๆแล้วก็ลดเกรดบอสรัวๆนะครับแล้วก็ทำ damage เออเนี่ยหลักๆเนี่ยจะเป็นเรื่องของการเร่งลดลดเกรดลดเกรดสามตัวเลย แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว damage หลัก ครับเออจะเป็นธนูมืดธนูไฟได้เหมือนกันอืมอย่างทีมเนี้ย stat อะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้เวอร์มากนะ ตัวนี้ทำ crit rate ร้อยเพื่อจะตีเพื่อเร่งเกรดนะครับ อืมแล้วก็โปโปนะ จริงๆทำ crit rate ร้อยได้ก็จะดี มันจะได้เรื่องของ damage เข้ามาช่วยด้วยเพราะท่าสองก็ตีตามเลือดค่อนข้างแรงอยู่อืมส่วนธนูก็คือทำเป็นตัว damage ปกติเลยนะครับผม มีค่า luck ด้วยนะ เออนะออฟรองเป็นค่า luck หมดเลยอืมจริงๆช่องสองถ้าใส่เป็น luck ได้ก็จะดีกว่านะครับผมอันนี้ก็เรียง speed ออกตัวแรกไม่ได้ up skill ด้วยนะคนนี้เอออาจจะฟาร์มช้าสักนิดนึง แต่ก็ถ้าจบชัวร์แล้วค่า luck เยอะผมว่าโอเคแหละ นะครับต่อก็เอามาช่วยรี cooldown นะครับ มันจะทำให้เราพวกวน skill อะไรเงี้ยค่อนข้างไวนะลดเกรดไว นะครับ แล้วก็วน turn ไวอะไรทำนองนี้มี buff speed ด้วย ไม่มีโปโปแสงก็จบได้นะครับ ไม่ได้ยากขนาดนั้น หลักๆก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับใครที่ฟาร์มไวๆแล้วเพชรไหลเนี่ยก็แนะนำเลยสำหรับซาลาช็อปใช้โค้ด SoLoZ ลด ห้าเปอร์เซ็นต์ทุกแพ็คไปเลยนะ ก็ขอบคุณทุกการกดไลค์กด subscribe ด้วยแล้วกันแล้วเจอกัน yeah baby.